ความผิดพลาดใหญ่ของผู้นำคือการเอาข้อมูลชุดเดียวไปพูดกับทุกคนแบบเหมาเข่ง คุยกับบอร์ดบริหาร คุณต้องใช้ตัวเลขที่ชัดเจน ถ้าคุยกับพนักงานหน้างาน คุณต้องใช้ความเข้าใจและความเป็นพวกเดียวกัน ถ้าสื่อสารผิดระบบ งานก็ไม่เดิน แถมยังสร้างความสับสนไปทั้งองค์กร ในตอนนี้ผมจะมาแชร์วิธีปรับเนื้อหาและโทนเสียงให้เข้ากับคนฟังแต่ละกลุ่ม เพื่อให้เขารู้ทันทีว่าเขาจะได้อะไรจากงานนี้ และต้องทำอะไรเพื่อให้เป้าหมายของคุณสำเร็จได้อย่างรวดเร็วที่สุด รายละเอียดจะเป็นยังไงไปฟังกันครับ
ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอปัญหานี้กันนะครับ คือเราตั้งใจจะสื่อสารเรื่องที่สำคัญมากๆเลย แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับสวนทางกับที่เราคิดไปซะงั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าจะสื่อสารยังไงให้ตรงเป้า เปลี่ยนทุกคำพูดของเราให้กลายเป็นเครื่องมือที่สร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ๆ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมการสื่อสารของเรามันถึงไม่ค่อยได้ผลอย่างที่หวังไว้สักที เราอาจจะคิดว่าการส่งข้อความแบบเดียวกันไปให้ทุกคนเนี่ยมันง่ายดีนะ ประหยัดเวลาดี แต่รู้ไหมครับว่าบ่อยครั้งวิธีนี้แหละที่สร้างความสับสน จนสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างที่เราต้องการเลย แต่ไม่ต้องห่วงครับ ปัญหานี้มีทางออกด้วยกรอบความคิดที่เรียกว่าการสื่อสารที่ตรงเป้าหรือ Targeted Communication ซึ่งเป็นแนวทางที่พัฒนาโดยนักกลยุทธ์และผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารตัวจริง อย่างอาจารย์ Manuskawin Changprayoon ที่จะช่วยให้การสื่อสารของเราเฉียบคมและมีประสิทธิภาพขึ้นเยอะเลยครับ และนี่คือแผนที่ที่เราจะใช้เดินทางกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจความท้าทายของการสื่อสารกันก่อน จากนั้นจะไปดู 3 ขั้นตอนสำคัญของอาจารย์ Manuskawin นั่นก็คือการออกแบบสาระสำคัญ การเลือกช่องทางที่ใช่ และการบริหารความคาดหวัง เพื่อนำเราไปสู่ผลลัพธ์ที่ชัดเจนครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ความท้าทายข้อแรกกันเลย นั่นก็คือกับดักของการสื่อสารแบบ one size fits all หรือการใช้ข้อความเดียวสื่อสารกับทุกคน ซึ่งอาจารย์ Manuskawin ชี้ให้เห็นชัดๆ เลยครับว่า การสื่อสารที่ดีเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจผู้รับสารแต่ละกลุ่มให้ดีซะก่อน ทีนี้เรามาเข้าสู่ขั้นตอนแรกในกลยุทธ์ของอาจารย์ Manuskawin กันเลยครับ นั่นก็คือการออกแบบสาระสำคัญหรือ Key Message ซึ่งเปรียบเสมือนหัวใจของการสื่อสาร ที่จะสร้างทั้งความชัดเจน และผลกระทบที่ส่งพลัง หลักการสำคัญที่อาจารย์ Manuskawin เน้นย้ำเลย ก็คือ ปรับเนื้อหาให้ตรงกับความสนใจและความต้องการของแต่ละกลุ่มครับ นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย จากการสื่อสารแบบหว่านแหไปสู่การสื่อสารที่แม่นยำเหมือนจับวาง และจะออกแบบ Key Message ที่ดีเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้าง ง่ายๆเลยครับ เริ่มจากการปรับเนื้อหาให้ตรงกับสิ่งที่ผู้ฟังอยากรู้จริง ๆ ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากพูดอย่างเดียว ต่อมาก็คือตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออก ให้เหลือแต่แก่นที่สำคัญที่สุด และสุดท้าย ปรับข้อความให้กระชับ ชัดเจน และจำง่ายครับ โอ้โห สไลด์นี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนสุดๆ เลยครับ ลองดูนะครับ ข้อความแบบทั่วๆไปอาจจะบอกแค่ว่า เราจะเปิดตัวซอฟต์แวร์ใหม่เดือนหน้า จบ แต่ถ้าเป็นข้อความที่ตรงเป้าสำหรับทีมขายแล้วครับ มันจะกลายเป็นซอฟต์แวร์ CRM ใหม่จะเปิดตัวเดือนหน้า มีฟีเจอร์ติดตามลูกค้าอัตโนมัติ ช่วยให้ทีมปิดการขายได้เร็วขึ้น เห็นไหมครับว่าพลังของมันต่างกันคนละเรื่องเลย แล้วผลลัพธ์นั่นแหละครับ ชัดเจนเลยครับ ทุกคนจะเข้าใจตรงกัน แล้วความสับสนวุ่นวายที่ไม่จำเป็นก็จะลดลงไปได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว พอเรามีข้อความที่ดีแล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ 2 กันครับ นั่นคือการเลือกช่องทางที่เหมาะสม เพราะต่อให้ข้อความเราดีแค่ไหน แต่ถ้าส่งไปผิดที่ผิดทาง มันก็ไม่มีความหมายอยู่ดีจริงไหมครับ อาจารย์ Manuskawin ได้ให้คำแนะนำที่สำคัญไว้ว่า เลือกช่องทางที่กลุ่มเป้าหมายใช้งานบ่อยและสะดวก พูดง่ายๆก็คือเราต้องรู้จักผู้รับสารของเราดีพอ ว่าปกติแล้วพวกเขาอยู่ที่ไหน และสะดวกรับข้อมูลผ่านช่องทางไหนมากที่สุด ตารางนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยครับ ถ้าจะสื่อสารกับนักลงทุนก็อาจจะเหมาะกับการส่งอีเมลที่เป็นทางการ พร้อมสรุปรายงาน แต่ถ้าเป็นพนักงานทั่วไปล่ะ การทำวิดีโออัปเดตโครงการสนุกๆบนแพลตฟอร์มภายในน่าจะ work กว่า ส่วนหัวหน้าแผนกอาจจะต้องเป็นการนำเสนอข้อมูลเน้นๆในที่ประชุมประจำสัปดาห์ ผลลัพธ์ของการเลือกช่องทางที่ถูกต้องก็คือ ข้อความของเราจะไม่ใช่แค่ส่งไปถึงนะครับ แต่มันจะสามารถเข้าไปนั่งในใจของผู้รับสารได้เลย แล้วก็จะสร้างการมีส่วนร่วมที่มีความหมายจริง ๆ ตามมา มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นคือเรื่องของการบริหารความคาดหวัง ถ้า2ข้อแรกคือการส่งสารให้ดี ข้อนี้ก็คือการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง ผ่านความชัดเจนครับ ประโยคนี้ของอาจารย์ Manuskawin เฉียบคมมากๆครับ การสื่อสารที่ชัดเจนตั้งแต่ต้นช่วยลดความเข้าใจผิด นี่ไม่ใช่การตามแก้ปัญหาที่หลังนะครับ แต่มันคือการป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดขึ้นตั้งแต่แรกเลย แล้วเราจะบริหารความคาดหวังยังไงล่ะ อย่างแรกเลยคือต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนว่าแต่ละฝ่ายคาดหวังอะไร และเราทำอะไรให้ได้บ้าง จากนั้นก็สื่อสารขอบเขตทุกอย่างให้ชัดเจนตั้งแต่เริ่ม และที่สำคัญมากๆก็คือต้องคอยรับฟัง feedback และพร้อมปรับเปลี่ยนแนวทางของเราอยู่เสมอ และผลลัพธ์ที่ได้จากขั้นตอนนี้ก็คือสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้เลยครับ นั่นก็คือความไว้วางใจ ซึ่งเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุดของการสร้างความสัมพันธ์ และความร่วมมือในระยะยาว เอาละครับ เราเดินทางมาถึงบทสรุปของเส้นทางสู่ผลลัพธ์ที่ชัดเจนกันแล้ว ซึ่งก็คือกลยุทธ์ 3 ขั้นตอนง่ายๆ จากอาจารย์ Manuskawin Changprayoon นี่เอง กลยุทธ์นี้ทั้งเรียบง่ายและทรงพลังมากครับ ทวนกันอีกทีนะ 1. ออกแบบสาระสำคัญให้เหมาะกับผู้รับสาร 2. เลือกช่องทางที่เหมาะสมในการส่งสาร และ 3. บริหารความคาดหวังเพื่อสร้างความไว้วางใจในระยะยาว ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ การนำกรอบความคิดนี้ไปปรับใช้เนี่ย มันจะเปลี่ยนการสื่อสารของเราจากการเป็นแค่การป่าวประกาศธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จได้จริง ๆ และสุดท้ายนี้ครับ อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ ไปคิดต่อยอดดูนะครับ ว่าในบรรดากลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดเนี่ย กลุ่มไหนคือกลุ่มแรกที่เราต้องปรับวิธีการสื่อสารด้วยเป็นอันดับแรก การเริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ นี่แหละครับ คือก้าวสำคัญของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เสมอ